สวัสดีครับ ตอนนี้แรงงานไทยก็เลิกงานแล้วนะครับ เลิกงานแล้วล่ะครับ ฝนมาแรงมากเลยลมพัดแรงมากด้วย นี่นะครับก็ ชีวิตแรงงานไทยในไต้หวันนะครับ วันนี้เขากลับกัน 4:30 ไม่รู้ว่าทำไมถึงกลับมาเร็ว <laughs>
เลิกงานแล้วจ้า
คนหล่อคนหล่อ <laughs> อุ้ยอะไรอ่ะมีอะไรในนี้
เป่าอังเปา
ทำไมได้กันแค่นั้นล่ะ เห็นไหม นี่ก็คือชีวิตแรงงานไทยในไต้หวันนะคะเขาก็ทำงานกันอย่างสนุกสนาน <laughs> ก็ประมาณ100 กว่าท่านนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวอาหารเย็นก็ใกล้จะเสร็จแล้ว
อาหารเย็นคืออะไรจ้าวันนี้
อ๋อมีต้มพะโล้จ้า ไส้หมูจ้า
ไทยแลนด์ไทยแลนด์
<laughs> ตอนนี้ก็ลมพัดแรงมากเลยนะครับ ก็ฝนมามืดเลยดูสิท้องฟ้าเห็นปะ มืดตึ๊บเลย <laughs> เป็นไงบ้างคะพี่วันนี้ <laughs> ลมพัดดีมาก ตอนนี้ก็เวลา 4 โมง 4:42นะครับ <laughs> เห็นไหมครับว่าการมาทำงานประเทศไต้หวันนั้นมันสนุกมากขนาดไหน เพื่อนก็เยอะ ความสนุกสนานก็เยอะแยะมากมาย อาจจะมีเหนื่อยบ้างสบายบ้างแล้วแต่ มันก็จะมีแบบทั้งเหนื่อยทั้งสบายทั้งสนุกทั้งเศร้าทั้งทุกข์มีความสุขมันสลับปนเปกันไปนะคะแต่ว่าความสนุกและความสุขมันมีมากกว่าไง สำหรับตัวปัญญานะ <laughs> ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งตุ้งติ้งติ้งให้ด้วยนะเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ถึง1,000 คนเลยผู้ติดตามนะแต่ว่าก็ได้ประมาณ500กว่าคนแล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนนะคะแล้วก็ขอให้คนที่มากดมาชมเนี้ยขอให้กดติดตามให้ด้วยนะแล้วมีคลิปอะไรสนุกสนุกกับปัญญาจะบอก อยากรู้อะไรก็ถามไว้ในคอมเมนต์นะเดี๋ยวปัญญาจะตอบแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตอบแบบว่าถามปุ๊บตอบปั๊บนะอาจจะแบบว่า หลายๆวันปัญญาจะรวบรวมมาตอบทีเดียวนะครับ อย่างเช่นเงินเดือนเท่าไหร่สลิปเงินเดือนแล้วเงินเดือนออกงวดแรกได้เท่าไหร่ตอนนี้ยังไม่ได้รับเงินเดือนงวดแรกนะครับเดี๋ยวได้เมื่อไหร่เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวจะรีวิวให้ดู แล้วก็ประเทศไต้หวันเปิดหรือยังตอนนี้ยังไม่เปิดนะคะเป็นโควต้างานก่อสร้างเท่านั้นนะคะ ที่จะได้บิน เดือนกุมภาบินมาแล้ว ต่อไปก็เดือนมีนาคมนะครับรอบหน้า แต่ว่าวันที่เท่าไหร่เป็นยังไม่แน่ใจนะครับ ก็เข้าไป search หาใน Facebook นะคะเขาก็รับสมัครอยู่เยอะแยะมากมาย สำหรับวันนี้ปัญญาก็ไปก่อนนะครับ กดติดตามด้วยนะ